อ้าไอ้เสิร์ชจริงๆด้วยทำไมรังเกียจจะให้ลูกเขยแกสอนเขาปิ้งไก่หน่อยจะได้ไหมมันแท้ดี
สงสัยนะเขาจะอายที่ขายส้มตำเลยไม่กล้าไปงานเลี้ยงรุ่นคณะนะคะ
ดีจังเลยเนาะลูกสาวตำส้มตำลูกเขยปิ้งไก่ <laughs> สนุกมากเลยพี่ต๋องอยากให้จัดทุกเดือนเลย ใช่ นั่นน่ะสิทำไมรุ่นเราในคณะมันมาไม่ครบก็ไม่รู้ อืมใช่ใช่ใช่ โดยเฉพาะไอ้เสิร์ชไม่งั้นพวกเราได้สนุกปากกันแน่ จ้าโอเคจ้าสวัสดีจ้าพี่ต๋อง
ออม ไม่
ไม่ ไม่ตรงไหนเนี่ย
ไม่จริง
ไม่ตรงไหนเนี่ย ไม่เห็นมี มั่วแล้วมิวไม่อะไร
ๆ ไม่รู้เหรอว่ามิวรักออม
บ้า
แฮม แหมไม่ไปทำการทำงาน จีบลูกสาวชาวบ้านเขาอยู่ได้
พ่ออ่ะ
มาออมเราช่วย
มิวไม่ไปทำงานเหรอ
ไป แต่ถึงจะไปไกลแค่ไหน หัวใจมิวก็อยู่กับออมนะ รู้ไหม
บ้า
โอ้ยหวนหวยเด้
บีมใกล้ถึงยังลูกเดี๋ยวไปเสนองานไม่ทันนะ
ใกล้ถึงแล้วค่ะคุณแม่
เดี๋ยวจอดก่อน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 
ให้จอดทำไมล่ะครับคุณแม่ มันจะมืดแล้วนะ เดี๋ยวไม่ทัน
เธอหน้าถอยเถอะลูกถอยก่อน
ครับคุณแม่
พี่จุ๋ม
ไอ้เสิร์ชจริงๆด้วย ไปลูกไปทักทายเด็กคณะเดียวกับแม่หน่อย นี่ไอ้เสิร์ช ทำไมงานเลี้ยงรุ่นคณะแกไม่ไป
พอดีผมต้องทำงานนะครับพี่จุ๋มก็เลยไม่ว่าง
งาน อย่าบอกนะว่าไอ้ขายส้มตำปูปลาร้าเนี่ยงานของแก
ใช่ค่ะ อาชีพขายส้มตำปูปลาร้านี่แหละค่ะ ที่ส่งหนูเรียนจบมหาลัย ทำไมเหรอคะ
ไอ้เสิร์ชผู้หญิงคนนี้เป็นใครลูกสาวแกเหรอ
ใช่ครับพี่จุ๋มออมสวัสดีป้าครับพี่ลูก
สวัสดีค่ะ
หวัดดีอ่ะ
หอคุณแม่คะ หนูรู้แล้วค่ะ สงสัยนะเขาจะอายที่ขายส้มตำเลยไม่กล้าไปงานเลี้ยงรุ่นคณะนะคะ
อ้าวและไอ้ที่ยืนปิ้งไก่ตัวดำๆนั่นน่ะลูกชายแกเหรอไอ้เสิร์ช
ไม่ใช่หรอกครับพี่จุ๋มคนนั้นน่ะแฟนหนูออม
อ๋อ ลูกเขยดีจังเลยเนาะลูกสาวตำส้มตำลูกเขยปิ้งไก่ <laughs> เสิร์ชนี่ตาเดียวลูกเขยฉัน เขาเป็นวิศวกรประจำบริษัทฉันว่างๆทำไมรังเกียจจะให้ลูกเขยแกสอนเขาปิ้งไก่หน่อยจะได้ไหมมันแท้ดี
คุณแม่ครับ เรารีบไปกันดีกว่าครับ ผมนัดเสนองานไว้ตอน สองทุ่มครึ่ง เดี๋ยวจะไม่ทัน
ได้ลูก ไปแล้วนะ ไอ้หนุ่มปิ้งไก่ <laughs> ลูกเขยไอ้เสิร์ชเป็นหนุ่มปิ้งไก่
ออม เขาไปทำงานก่อนนะ มีนัด สองทุ่มครึ่ง
ออมมืดแล้วลูกเก็บร้านเร็ว
จ้ะพ่อ พี่มิวเก็บโต๊ะ
ได้
พ่อ เขามาอีกแล้ว
ออมมานี่ลูก ออมหลบหลังพ่อก่อนลูก
สวัสดีค่ะพ่อเสิร์ช
สวัสดีค่ะ
จะเก็บร้านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่จุ๋ม
เอามาทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยลูกเร็ว
ค่ะคุณแม่
ครับคุณแม่
เก็บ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 ช่วยกันช่วยกัน
คุณจิรายุครับ เดี๋ยวผมเก็บให้ครับ เชิญทางนู้นเลยครับ
ครับครับ
มิวเขามาเสนองานที่บริษัทมิวใช่ไหม
ใช่
ขอโทษนะคะ พอดีเลยค่ะข้างล่างให้ขึ้นมาพบนะคะเรื่องเสนองาน LKT
อ๋อเหรอครับ
คุณแม่ นี่มันลูกเขยตาเสริฐนี่
คนที่ปิ้งไก่เลยครับคุณแม่
ผมเนี่ยแหละ ตัวดำๆที่ยืนปิ้งไก่ มีอะไรไหมครับ
คุณแม่ครับ แบบนี้เราก็หมดสิทธิ์ได้งานแล้วสิครับ
คุณแม่
หนู เมตตาครอบครัวเราเถอะนะ ป้ากับพ่อเสิร์ชรู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้วนะลูก
ก็ได้ครับ ผมเป็นคนที่ชอบให้โอกาสคน
จริงเหรอลูก
จริงครับ ถ้าพวกคุณทำให้ผมเห็นว่า พวกคุณพร้อมที่จะกลับตัวเป็นคนดี
ได้ค่ะได้
พรุ่งนี้ผมจะอยู่ที่ร้านส้มตำถึง สองทุ่มครึ่ง หวังว่าเราจะได้เจอกันนะครับ
ได้ค่ะ
หลายนะเนี่ย
ถึงร้ายก็รัก แต่ถ้ามีแฟนน่ารักอย่างออม มิวก็ร้ายไม่ลง
บ้า
เห็นไหมลูก ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน
ใช่ค่ะคุณแม่ พวกเราต้องหัดทำกัน สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
จริงลูก <laughs> เอาเร็วเร็วเร็วเก็บของเก็บของ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจถ้าเธอ